เอาครับขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับนักกีฬาทั้งสองที
ทั้งสองที
ม
ม
แม่แล้วคนสุดท้ายของ ละแบ FC ครับบางวานแหมเซอร์ไพรส์เลยเสียงเฮเนี่ยลั่นสนามกันเลยทีเดียว เดินสายไปกับ บางวาน ก็ต้องบอกว่า อยู่กับเราสองคนครับผมครับบางล้อถนนรถ
ครับและผมครับแจ็คณัฐพลครับผู้บรรยายคู่กับทางบังล้อครับวันนี้ในคู่ชิงวันนี้ครับ
โอ้เอาก็ต้องบอกว่าเราสองคนนี่เจอกันครั้งแรกเลย
โอ้ครั้งแรกนะ
ที่นี่แหละ
จะเข้ากันไหมไม่รู้เดี๋ยวมารู้กันในสนามครับ
ไปต่อเลย เป็นการ collab ไม่นับหน่อยแพ้เพไม่นับ เอาครับนวีดังเวลาเดินเริ่มเกมครับทางวัยรุ่นเจลกเจลกเจสุด
เอาละครับปาดมาด้านขวาทางเจซุสก็ตีบอลย้อนหลังกันมาตั้งกันใหม่ตรงนี้พยายามเซตบอลแล้วเฮ้ย
ยกยาวๆมาใหม่ครับจังหวะนี้ว่าไงครับมาไปไม่ได้คืนกลับมายังอยู่ที่ด้านของนี่นะครับลาแบ FC ว่าไงครับปาดขวามาทางด้านของใครก็มองไม่ค่อยเห็นแล้ว
ตรงนี้ครับพยายามจะขยับหนีตัวประกบไม่ได้ต้องย้อนหลังมาใหม่ฮะอะไรครับเจซุสปาดมาโดนตัดไปแล้วสุดท้ายยังได้อยู่ครับตรงนี้
โอ้เอาครับ FC คนภาคครับพี่แจ็ค KKO
ขอบคุณด้วยครับ
พี่ปั๊ม ไม่ใช่พี่ปั๊มพานุพงศ์
ตรงนี้มองรายชื่อไม่ค่อยเห็นแล้วเน่งๆล็อกมาแล้วโอ้ไม่ได้
นี่ครับมาลองใส่ไก่ทักทายกันดูก่อนทางด้านของเนี่ยใครครับเหงียนพงไฮ
ไป ธีรพงษ์เสรีครับทักทายแรกก็ไม่ได้
นี่ โอ้เอาครับขยับกลับมาใหม่ ไมค์ของบางเบาครับ
โอ้โหเฮีย
เดี๋ยวแก้ให้ ขอบคุณมาก
รุยกันต่อครับในสนามยิงย้ายเข้ามาธีรพงษ์ตีวงกลับมาใหม่ยังไงตรงนี้หาตัวประกบหนีตัวประกบได้ต้องย้อนหลังกลับมาตั้งกันใหม่ ซอนเวโร่ครับจะเล่นลูกนี้บางซอน พยายามจะอารยัดเข้ามาเสาไกลเน่งเน่งไม่ได้แล้วยัดเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็ยังติดบล็อกครับ
ไม่ผ่านนะด้านยาวครับอิทธิพลบุญเกิดย้อนกลับมาเป็นด้านของนี่นะครับมาขยับซุปเปอร์บอลออกมาทางกราบขวาแล้วจะนี้ครับเหงียนพงไฮไหลมาแล้วก็
แล้วก็ยังอยู่ตรงนี้ครับไหลมาที่ธีรพงษ์ไม่อารเงียนงไงครับพยายามขยับตัวรอกอยู่โยกตัวรอกมาไม่ได้ตรงนี้ไม่ฝืนตรงนี้เราต้องย้อนมาตั้งกันใหม่ เพราะ
เอาครับอยู่ที่บอลครับเป็นนี่ครับอดีตนักฟุตซอลทีมชาติไทยครับธนพลมณีเพชรสายขวาโก้
เปี้ยง ไม่ได้
นี่แหละครับไม่เข้ามือครับผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของนี่นะครับบังเอ็กครับกิติกรคนซื่อ
ระโยนยาวๆมาตรงนี้ก็ลึกไปอีกครับไม่ได้ครับเราไป
นี่ครับอิทธิพลเล่นขวามาไอ้ก็ตัวนี้ครับตบเข้าในครับไม่ผ่านทางด้านของนี่นะครับบังชอนเวโรจน์และจะครับเสียบอลมาลูกนี้จี้แล้วก็
แล้วก็
เรียบ
เรียบ
go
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 เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของ นี่ครับผู้เล่นหมายเลข 18 ยานาด้านธนโชติศรีสมบัติฮะ
โอ้โหระดีครับออกนำไปก่อนแล้วตรงนี้ครับได้ลูกยิงจากธนโชติไป
โอ้เอาครับ อาร์มอลงกรกาดีและติดก็มาบิดโยกเข้าซ้ายขยับขวาแล้วก็เรียบยังอยู่แล้วครับจังหวะนี้ครับปริเงียนพงไฮออกมาทางด้านของนี่ครับโมดิตปากน้ำครับไอสุรเชษฐ์แซ่จังและตัวนี้เป็นไงครับสุรเชษฐ์แซ่จังขยับกลับมาแล้วก็ ยังอยู่ โอ้โหเอาครับนี่ครับมาหวัดดีครับอาจารย์แจ็คนี่ครับมา FC บังล้อกับบังแจ็คครับจากบินรัตพล
โอ้ขอบคุณด้วย อาราตังกันใหม่ที่พานุพงศ์ครับออกมาด้านขวามาครับทางนาวินอมิติไรขนาดเส้นขวามาจะพลิกบิดหนีมาได้ไหมเราตัดเข้าด้านไหนเวโรเรียบ
Go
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 เรียบร้อยครับเป็นหน้าของบังซอน
นี่ระบางซอน
เวโรด
โอ้โหบางซอนเวโรครับ
นี่แหละครับนักเตะโคตรพ่อโคตรแม่จักรวาลยานเอ็นเตอร์ไพรส์สำหรับพนาบังซอนเวโรดลางประเสริฐไม่ว่าจะเป็นฟุตซอล7คน11คน
โอ้ดีครับน้องนาวินอมติรายเอกนาชอใจดีขยับมาแล้วก็เลาะริมเส้นด้านมาตรงนี้ไหลมาเรื่อยๆแล้วก็เปี้ยง
Go
go
ยังอยู่
ยังไม่ได้
โอ้เอาครับมาคนภาคจะชูไหมครับไม่ครับยกเว้นพี่หน่อยครับ
แล้วไหลขวาเรียบ
Go
ไม่ได้ เอาเป็นนี่
โดด รังประเสริฐแล้วก็ตัวนี้ว่าไงครับมาวิ่งหลอกแล้วก็จะกระบังชนแล้วก็
โก้
ยังอยู่
ยังไม่ได้ได้ย้อนมาครับระแบ FC ตรงนี้อาราเป็นกายเวโรตัดบอลมาได้เป็นเวโรด
แล้วก็
โอ้ แล้วก็
ออกหลังไปก็ตัวนี้ก็จะได้ 1 minute time
อาระ1 นาทีครับตรงนี้ครับมาแล้วระแบ FC งาขวาเปี้ยง
ปัง
ปัง
ยังอยู่
ยังไม่ได้
โอ้เอาครับพยายาม
ฟาวอารกดบอลเล่นวันนาทีครับมาแล้วน้องนวินครับไม่รอรีรออะไรครับฝั่งมาที่เวโรดพยายามจะบิดหนีสุดท้ายออกข้างไป
นี่ เอาแล้วครับออกข้างไปครับแล้ววุฒิศิลป์ก็เป่านกหวีดครับหมดเวลาการแข่งขันครับในครึ่งเวลาแรกก็สกอร์ยังเสมอกันอยู่ที่1-1ครับ
โอ้โห
พี่ปั๊มไปนวดครับถูกต้องครับแล้วจังหวะนี้ว่าไงบางซอนใส่ขวาเรียบ
เรียบ
ไม่ผ่านผู้รักษาประตูก็ด้านนนกรครับออกมาอีกทีก็จังหวะนี้ครับจะได้บอลของด้านนี่ก็เป็นร่างกาวซ้ายโยกเข้ามาทางด้านของมันยิงกันนานแล้ว
อย่าเรียบ
Go go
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 go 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 go
go เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของแบงค์ โยธินสวัสดิ์ไม่ใช่คนละคน แบงค์สาโรดนี่ครับแบงค์ลูกศิษย์ของแม็กอมเหรียญ
มีโยนเหรียญ
โอ้สุกนี้พาไปดูหน่อยนะบังอะไรกันวะเนี่ย โอ้บังล้อตกถนนไม่ใช่ เอาแล้วครับมาขยับกลับมาใหม่ครับ2-1ก็ตอนนี้เป็นไงครับโยกเข้าในไหลมาใส่ขวาเลี้ย
เรียบ ยังอยู่ตรงนี้ก็มาดูนางน้องนาวินอมติไรครับผลักไปด้านขวาได้ไหมตรงนี้ตั้งป้อมของทางยาย่าเรียบ
เลี้ยว
เรียบ
ยังอยู
ยังไม่ได้
่ ออกมาที่บังซอนครับเวโรจน์รังประเสริฐครับบิดมาอีกทีแล้วจะนี้ว่าไงกีโก้
เปี้ยง
วุฒิชัย
โอ้ยังอยู่ครับโอ้แน่นอนนะ เล่นแล้วตรงนี้ขวามาไม่ได้ ยังได้อยู่ครับมงตั้งมาใหม่อารนี้ครับระแบ FC เก็บได้ แล้วแทงยัดช่องนี้มา โยกมาตรงนี้อาระเกียเอาบอลลงได้ตรงนี้ครับยังไงขยับมายัดเข้ามาตรงนี้โอ้โหไม่ได้อีก
โอ้เอาครับเขาบอกทุกทีแล้วจอนี้เป็นยังไงครับลาแบร์ FC ออกมาที่มึงดุยขยับกลับมาแล้วจะดีครับจี้แล้วก็
แล้วก็
ไม่ได้ครับมาหลุดออกไปฮะลีกนี้ลีกนั้น
อะไรเป็นพนุ เขาบอกว่าฟรีค่าตัวจริงไหมพี่
ยกเว้นอะไร ฟรี
เฮ้ย
ฟรี
<laughs> ตรงนี้เข้าสู่ช่วงทดเจ็บครับบางรอ
แล้วก็ดูครับ2 นาทีสุดท้าย
เปี้ยง
โก้
ไม่ได้
โรยาย่าวิ่งเข้ามาแล้วโก้
เปี้ยง
โอ้ยังไม่ผ่านครับพระของนนทกรครับบินปัดออกหลังไป
โอ้สุดยอดจริงนะลูกนี้ของทางนนทกร
ยิงว่าดีแล้ว
โอ้เซฟดีกว่า
นี่แหละครับนนทกรรับสัตว์
ได้ไหมไม่ผ่านอารนาวินแล้วปาดไปแล้วยาย่าขึ้นมาตรงนี้แทงไปให้ทางแบงค์สาโรธพลิกแล้ว
ยังอยู่
ไม่ได้
นี่ครับแล้วก็
แล้วก็
หมด
เว
เว ลา
ลา
ขอเสียงปรบมือครับให้กับนักกีฬาทั้งสองที
สองทีม
ม
โอ้อาเราต้องสุดยอดต้องบอกว่าไม่มีอะไรต้องเสียดายทั้งสองทีมครับแล้วก็สุดยอดจริงๆครับทางน้องนาวินอมิติไรเอ็กนาชรใจดีนะครับ
เอาครับมาสำหรับในวันนี้ครับมาเราทั้งสองคนครับรวมไปถึงนี่ครับผมบังล้อถนนรถ แล้วก็อาจารย์แจ็คบางทัดราชสี
นี่ครับ
แล้วก็บางพี แล้วก็อาจารย์หน่อยนี่ครับมามีอาจารย์ได้ไม่สุภาพก็กราบขออภัยไว้ด้วย
เราต้องเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับบางล้อครับ
ฮะ นี่ครับมาแล้วก็เราบอกว่าวันนี้ครับจะลาไปด้วยภาพนี่ครับมาการรับแชมป์ของน้องนาวินอเมติไลท์ครับสำหรับวันนี้นะพวกเราครับขอกล่าวคำ